กาแฟโคลัมเบียเป็นยังไงบ้าง แบ่งเกรดอย่างไร มีสายพันธุ์อะไรบ้าง มาลองฟังกันครับ ทั่วไปกาแฟของประเทศโคลัมเบียนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสายพันธุ์หลักๆ ได้แก่คาซิโล คาทูรา และก็เกอิชา และโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกาแฟประเภท wash process แต่ในช่วงหลังๆนั้นก็มีการทำกาแฟแบบ exotic มากขึ้น คือการพวกทำ ferment และทำเป็นกลิ่นผลไม้ต่างๆ ในการแบ่งเกรดนั้นโคลัมเบียจะแบ่งเกรดออกตามขนาดส่วนใหญ่ที่เราเจอก็ได้แก่ซูพรีโมหากเราเทียบขนาดของ screen size ก็คือขนาดตั้งแต่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นั่นเอง หรือประมาณไซส์ A หรือ เอ เอ มีขนาดตั้งแต่ประมาณ หกจุดเจ็ดห้า ถึง แปด มิลลิเมตร เกรดหนึ่งจะเรียกว่า Excelso มีขนาดเล็กกว่า มีขนาด screen size อยู่ราวๆเบอร์ สิบห้า ถึงเบอร์ สิบหก ขนาดของเมล็ดกาแฟอยู่ที่ หกถึงหกจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตร Excelso นี้ก็ไม่ค่อยได้เจอมากนัก และจะเทียบเท่าเกรด B ในประเทศไทยตามขนาดนอกนั้นก็จะเป็นกาแฟขนาดเล็กก็คือกาแฟพีเบอรี่นั่นเอง รสชาติของกาแฟโคลอมเบียที่เราจะเจอได้บ่อยก็ได้แก่พวกส้ม citrus พวก nutty แล้วก็ช็อกโกแลต ยังไงก็ไปลองชิมกันนะครับ